เดี๋ยวเรามาลองดูใหม่ครับ น่าจะเข้ามาหลายตัวแล้วครับ นี่ถ้าน้ำขึ้นอีกสัก คือสักศอกหนึ่งนะครับ สักคืบสักศอกนี่น่าจะนี่ ง่ายตัวขยับเป็นตัวขยับ อือหือกัด อือหือไม่อยู่ กัดใกล้ๆเลย ว่าครับมันเข้ามาตรงถุง ถุงที่ปักอะครับ เพราะตรงนั้นมันจะเตี้ยกว่าเขา กัดดุซะด้วยนะ อือหือกัด อือหือหลุด กระเถิบมาอีกหน่อยครับ อือหือกัด อืออยู่ <laughs> ตบเด็กข้างบ้านครับ เออละคันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะครับ โอ้ตัวนี้อมมิดเลยครับ ก็เป็นยักษ์ยางแก้คันสีเขียวนะครับ ยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว ยังไงก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ กับยักษ์ยางสุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ